จะเอาอะไรบอกแม่นะคะลูก ทูนหัวของบ่าว มีอะไรบอกนะจ๊ะ อุ้ยรักมากห่วงมาก สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศดิฉันกมลาส เอียดศรีชายนะคะ รักดุจลูกในไส้ค่ะ พืชผักสวนครัวช่วงนี้ไม่ได้หรอกราคามันแพงแพงนะคะ บางชนิดเนี่ยราคาพุ่งปรี๊ดเลย อย่างผักชีราคาประมาณกิโลกรัมละ สี่ร้อย บาทนะคะ นี่ก็เลยต้องดูแลประคบประหงมอย่างดี ปลูกกินเองซะเลยค่ะ นี่วัยกำลังโตเลยนะคะ กลัวมันจะยืนต้นตายมากเลยค่ะ เพราะว่าช่วงนี้หลายพื้นที่มีฝนตกลงมา ขณะเดียวกันก็อาจจะสัมผัสอากาศเย็นๆได้บ้างเหมือนกันนะคะ โดยกรมอุตุนิยมวิทยาระบุว่าวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม พฤศจิกายนนี้ จะมีลมหนาวกำลังแรงจากจีนค่ะ แผ่มาปกคลุมไทยตอนบน ทำให้ไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองได้ในระยะแรกนะคะ จากนั้นอากาศจะหนาวเย็นและมีลมแรง เริ่มกันที่ภาคอีสานก่อนเลยค่ะ อุณหภูมิจะลดลง สามถึงเจ็ด องศาเซลเซียส ส่วนภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อุณหภูมิจะลดลง สามถึงห้า องศาเซลเซียสค่ะ ขณะที่มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ก็จะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง คลื่นลมบริเวณทะเลอ่าวไทยและอันดามันก็มีกำลังแรงด้วยระวังนะคะ น้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากได้ด้วย เรือเล็กงดออกจากฝั่งในช่วงนี้ไปก่อนนะคะ ส่วนในวันพรุ่งนี้ฝนตกได้ที่ไหนบ้าง และอุณหภูมิต่ำสุดที่เท่าไหร่ ไปดูกันเลยในพื้นที่ภาคเหนือก่อนค่ะ พรุ่งนี้ภาคเหนืออากาศเย็นในตอนเช้านะคะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนยอดดอยอากาศเย็นถึงหนาว ต่ำสุด เก้าถึงสิบสอง องศา มีฝนเล็กน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ ภาคอีสานอากาศเย็นตอนเช้า ต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศา ส่วนยอดภูอากาศเย็นต่ำสุด สิบสองถึงสิบสี่ องศาค่ะ ฝนตกเล็กน้อยบางแห่งด้วย ภาคกลางฝนเล็กน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ตกได้ที่กาญจนบุรีและราชบุรีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศา ภาคตะวันออกอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศานะคะ ฝนตก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ตกได้ที่ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ภาคใต้ฝนตก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ระวังฝนตกหนักที่สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี นราธิวาส ภูเก็ต พังงา กระบี่ ตรัง และสตูล อ่าวไทย และทะเลอันดามัน บริเวณที่มีฝนตกคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนเล็กน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้ผักบางชนิดราคาสูงปรี๊ดอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนนะคะ นี่ก็เลยแก้ปัญหาค่ะ ปลูกกินเองซะเลย ปลูกเองเก็บเองโอ้ยแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่สามารถปลูกเองก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าตอนนี้ภาครัฐได้เคลื่อนขบวนรถโมบายไปช่วยบรรเทาความเดือดร้อนแล้วค่ะนำผักราคาถูกไปขายถึงที่เลยก็ดีเหมือนกันนะคะ ส่วนตัวนี้ขอตัวไปดูแลลูกๆต่อนะคะ ลาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อะไรนะลูก กระซิบบอกแม่ได้นะจ๊ะ เอาน้ำเพิ่มไหมคะลูก เอาอาหารเพิ่มไหมคะ